ที่ดินหัวหินบ่อฝ้ายนะครับ แปลงที่ขายจะอยู่ ตั้งแต่จุดนี้นะครับ มาจนถึงมุมรั้วตรงนี้นะครับ ติดกับที่ดินแปลงข้างๆเนี่ยครับ แปลงของเราจะเป็น ต้นไม้ขึ้นรกๆเนี่ยนะครับ ยาวไป ถึงนู่นนะครับ แนวเดียวกันกับที่เห็นแนวต้นไม้ฝั่งนู้นเลยครับ อยู่หัวหินซอยหกซอยหกนะครับ หรือว่า บ่อฝ้ายนะครับ ราคาหนึ่งล้านเก้าแสนบาทนะครับ ต่อได้ แปลงนี้ขนาดเจ็ดไร่นะครับ จะอยู่ติดสวนผักบ่อฝ้ายนะครับ สวนผักจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทางไปตรงนี้จะเป็น ไปวัด เขาดอนตะแบกครับ ตรงนี้จะเป็นฝายเก็บน้ำ วิวภูเขานะครับ ฝั่ง ข้ามเขาลูกนี้ไปครับ จะเป็นอาณาจักรของ Black Mountain นะครับ